สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Vespa สีใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็น Vespa ในคลาสเริ่มต้นของเขานะครับ คันที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ไฟกลมแบบนี้แน่นอนครับ ชื่อเต็มของเขาก็คือ Vespa LX 125 i Get White Edition นะครับ ซึ่งสีที่เห็นอยู่นี้เป็นสี Grey Materia ครับ และคันด้านขวาของผมเนี่ยนะครับ ไฟเหลี่ยมแบบนี้ก็แน่นอนครับตระกูล S นะครับ นั่นก็คือ Vespa S125 i Get สี Matte Neon Green นะครับ รายละเอียดทั้ง 2 รุ่นจะมีอะไรบ้าง สีใหม่ที่เพิ่มเข้ามานี้สวยสดใสแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ Vespa S125 กับ Vespa LX 125 คู่หูสกูตเตอร์รุ่นเล็กสุดของ Vespa ให้ความคล่องตัว ขี่สนุกใช้งานได้ทุกวัน โดดเด่นที่สุดกับสีใหม่ล่าสุดส่งท้ายปลายปี 2024 Vespa S125 i เกตสี Matte Neon Green สีเขียวโดดเด่นนำเทรนด์เป็นสีล่าสุดและเป็นสีเฉพาะ S125 กับบอดี้ที่เป็นสีเขียวด้านทั้งคัน ใช้สีดำตัดขอบตัวถัง รวมถึงขอบไฟหน้าและไฟหลัง เบาะนั่งและล้อแม็กเป็นสีดำให้อารมณ์สปอร์ตกับตัวรถที่มาในรหัส S เอกลักษณ์คือไฟหน้าเป็นไฟเหลี่ยม ให้ความโมเดิร์นผสมความคลาสสิก โดดเด่นไม่แพ้กันกับ Vespa LX 125 i Get White Edition มาในลุคพรีเมียมคลาสสิกกับสี Grey Materia ตัดขอบตัวถังรถ ขอบไฟหน้าและขอบไฟหลังด้วยสีโครเมียม เบาะนั่งสีน้ำตาล และล้อแม็กมีสีขาว กับไฟหน้าทรงกลมเป็นเอกลักษณ์ในรหัส LX ให้ความพรีเมียมหรูหรากับความคลาสสิกอยู่ด้วยกัน โดยทั้งสองรุ่นจะใช้เครื่องยนต์เดียวกัน เป็นเครื่องยนต์ i-Get สูบเดียว 3 วาล์วหัวฉีด ขนาด 125 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 7.6 กิโลวัตต์ และให้แรงบิดสูงสุดที่ 10.2 นิวตันเมตร ให้ความสนุกในการขับขี่ เหมาะกับการใช้งานทั่วไปโดยเฉพาะการใช้งานในเมือง มีอัตราเร่งดี และมีความประหยัดเชื้อเพลิงสูง ทั้ง 2 รุ่นจะมีฟีเจอร์ต่างกันเล็กน้อย ในรุ่น S125 ที่คอนโซลหน้าจะมีช่องเก็บของแบบแยกซ้ายขวา และมีขอเกี่ยวของมาให้ ส่วนในรุ่น LX125 ก็จะมีเก๊ะเก็บของที่สามารถเปิดและปิดและล็อกได้ โดยทั้ง 2 รุ่นจะมีช่องชาร์จ USB ที่ด้านซ้ายของช่องเก็บของ มีพื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาดกำลังพอดี เรือนไมล์ผสมผสานแบบเข็มอนาล็อกและจอ LCD ที่จะบอกระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ทริปเดินทาง ระยะทางรวม ครบครัน Vespa S125 i เกตสี Matte Neon Green จะมีราคาอยู่ที่ 16,900 บาท ส่วน Vespa LX 125 i Get White Edition สี Grey Materia จะมีราคาอยู่ที่ 97,900 บาท ต่างรหัส ต่างสไตล์ แค่เลือกที่ตรงใจ ตามคอนเซปต์ It Up to You และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ Vespa S125 กับ LX125 นะครับ ซึ่งมากับสีใหม่สวยงามสดใสจริง ๆ ครับ ไม่ว่าคุณจะชอบสีไหน หรือเลือกสไตล์ไหน Vespa จะอยู่ตรงนั้นเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคุณนะครับ อยู่ที่คุณแล้วล่ะครับ จะเลือก Vespa รุ่นไหนที่ตรงกับใจคุณ